เรื่องสยองในห้องมืดเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนหนึ่ง ที่รักความสันโดษมากๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวจากทางบ้านครับ เจ้าของเรื่องมีชื่อว่าคุณก๊อฟครับ ตัวคุณก๊อฟเนี่ยไม่ได้ประสบพบเจอกับเรื่องราวนี้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าได้ยิน จากปากคนที่เจอมาด้วยตัวเองเลย คุณก๊อฟเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองเนี่ยอยู่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่ครับ เป็นบ้านที่อยู่ใน พื้นที่ที่เป็นชนบทครับ ก็จะมีบริเวณหลังบ้านของเขาเนี่ยก็จะมีทุ่งนากว้างๆเลยครับ ถัดจากทุ่งนาไปก็เป็นภูเขา แล้วก็ ตัวคุณก๊อฟเล่าให้ฟังครับว่า กลางทุ่งนา กว้างๆเนี่ยมันจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่งครับ ซึ่งบ้านเนี้ย ถูกสร้างโดยที่ไม่ติด กับรั้วบ้านไหนเลย ไม่ติดกับบ้านใครเลยครับ เป็นบ้านเดียวโดดๆเลย และเจ้าของบ้านหลังนั้นครับ ก็ชื่อว่าลุงพันธุ์ ตัวลุงพันธุ์เนี่ยแกเป็นผู้ชายที่รักสันโดษมากๆครับ ก็ถึงขั้นว่าไปสร้างบ้านอยู่กลางนาคนเดียวนั่นเลยแหละ แต่ว่าตัวบ้านเนี่ยอยู่กลางนาก็จริงครับ แต่ก็ไม่ได้ มันมันก็ไม่ได้ไกลมากครับ ไม่ได้ไกลจากตัวหมู่บ้านมาก หรือบ้านของคุณก๊อฟเองเนี่ยครับที่อยู่ใกล้กับบ้านของลุงพันธุ์เนี่ยก็ห่างมาสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรประมาณนี้ครับ ก็สามารถตะโกนถ้าเกิดตะโกนสุดเสียงก็สามารถยังได้ยินกันอยู่แหละ แต่ก็ ไม่ค่อยมีใครเข้าไปรบกวนลุงพันธุ์หรอกด้วยความที่ส่วนตัวแกเองก็เป็นคนที่ชอบสันโดษนั่นแหละครับ อย่างที่บอกไป ตัวลุงพันธุ์นะครับประกอบอาชีพก็ ปลูกผักครับ เลี้ยงไก่ ขายผักขายไข่ อารมณ์ประมาณนี้ครับ ตัวแกเองก็จะเป็นคนอัธยาศัยดีนะครับ แม้จะเป็นคนที่ชอบความสันโดษ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเก็บตัวอยู่คนเดียว เพราะว่าทุกเช้าเนี่ย ที่แกเก็บผักมาเก็บไข่มาเนี่ย ก็จะมาส่งให้กับพ่อค้าเพื่อนำไปขายต่อในตลาด หรือแม้กระทั่งช่วงเย็นเอง แกก็จะออกจากบ้านแกนะครับ เดินลัดทุ่งนามา ปั่นจักรยานมาบ้าง ไปที่ตลาดซื้อข้าวซื้อของวัตถุดิบไปทำอาหารกินเพียงลำพัง ทุกครั้งที่แกออกมาเนี่ยครับ ถ้าแกเจอใคร แกก็จะทักทายครับ ยิ้มแย้ม แม้กระทั่งตัวคุณก๊อฟเองเนี่ย ก็ได้ทักทายกับลุงพันธุ์อยู่บ่อยครั้ง ก็ถือว่ารู้จักกันดีสนิทกันครับ เรื่องราวของลุงพันธุ์ก็มีอยู่ประมาณนี้ครับ ตัวคุณก๊อฟเองก็ ใช้ชีวิตผ่านไปเรื่อยๆครับ จากที่ตอนแรกตัวเองเนี่ยเด็กอยู่ จนถึงขั้นเข้าไปเรียนในมหาลัยครับ ตัวคุณก๊อฟเองก็ย้ายจากบ้านของตัวเองเนี่ยไปอยู่หอพัก เพราะมหาลัยอยู่ในเมือง ก็กลับบ้านบ้างไม่กลับบ้านบ้างครับ นานๆกลับทีครับ เรียนไปเรื่อยๆครับจนถึงชั้นปีที่สามครับตัวคุณก๊อฟเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเองเนี่ยปิดเทอม ปิดเทอมยาว ก็ ตัดสินใจว่าจะกลับมาพักอยู่บ้านเนี่ย ในช่วงปิดเทอมนี่แหละ เสร็จปุ๊บก็กลับมาครับคิดได้แบบนั้นก็กลับมา ตัวเขาเองก็มาถึงบ้านครับเก็บข้าวเก็บของทุกอย่างดีเรียบร้อยครับพ่อแม่เจอกันก็ต้อนรับพูดคุยกัน ก็ใช้ชีวิตตามปกติ กินข้าวดูหนังจากนั้นก็เข้านอน ตัวคุณก๊อฟครับเล่าให้ฟังว่าคืนแรกที่เขากลับมาถึงบ้านเนี่ย ตัวเขาเองเข้านอนเนี่ยเหมือนหลับไปแล้วนะครับช่วงเวลาก็เป็นประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้ครับตัวเขาหลับดึกหน่อยในช่วงปิดเทอมก็อยู่ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งหลับไปได้เคลิ้มๆสักแป๊บเนี่ยครับยังไม่ทันแบบหลับสนิทมาก อยู่ๆก็ได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงร้องขอความช่วยเหลือ มันแว่วมาครับไม่ได้ดังมาก ตัวคุณก๊อฟก็สะดุ้งตื่นครับพยายามหาที่มาของเสียงว่าเสียงนี้มันมาจากที่ไหนกัน ลองหาไปลองหามาครับปรากฏว่าเสียงเนี่ยมันดังมาจากบ้านของลุงพันธ์ครับ แต่เสียงที่เขาได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงของผู้หญิงนะครับ ลุงพันธ์แกก็เป็นผู้ชายที่อาศัยอยู่คนเดียว ก็แปลกใจครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจจะมีเรื่องราวอะไรไม่ดีหรือเปล่า ตัดสินใจไปปลุกพ่อกับแม่ครับ พ่อกับแม่ก็ตื่นขึ้นมาครับก็ตื่นตกใจกันเอ๊ะมีอะไรเกิดขึ้นปลุกอะไรดึกๆดื่นๆเสียงดังใหญ่แล้วครับ คุณก๊อฟก็เล่าให้ฟังครับว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากบ้านหลังนี้จากบ้านลุงพันธ์เนี่ยมีใครเป็นอะไรหรือเปล่าแกเป็นอะไรหรือเปล่า แล้วมันเป็นเสียงผู้หญิงด้วยอย่างงู้นอย่างนี้ก็เล่าทุกอย่างให้ฟังครับ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ทำหน้าตกใจครับแต่ก็ ไม่ได้พูดอะไรต่อครับบอกว่าให้คุณก๊อฟไปพักเถอะ อาจจะเดินทางมาไกลเลยเพลียหรือเปล่าหูแว่วไปเองหรือเปล่า ตัวคุณก๊อฟก็ งงครับว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงพูดแบบนั้นแต่ณตอนนี้ที่ตัวเขาเองคุยกับพ่อกับแม่อยู่เนี่ยเสียงมันเงียบไปแล้ว อีกใจหนึ่งเขาก็เลยคิดว่าอาจจะเพราะว่าตัวเองหูแว่วไปจริงๆแหละ ก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากครับก็กลับเข้าไปนอนต่อ พอเช้าวันต่อมาครับ ก็มากินข้าวเช้ากันพูดคุยกันภาษาพ่อแม่ลูกสามคน อยู่ๆครับคุณพ่อก็เปิดประเด็นขึ้นมาเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสียงเมื่อคืนน่ะ พ่อกับแม่ก็ได้ยินครับ ตัวคุณก๊อฟเองก็ตกใจครับเอ้าได้ยินทำไมไม่ไปช่วยเขา ปล่อยไว้ทำไมอาจจะมีคนต้องการความช่วยเหลือจริงๆก็ได้ แต่พ่อกับแม่ก็เล่าให้ฟังอีกครับว่าณตอนนี้ ไม่มีใครอยู่ที่บ้านหลังนั้นแล้ว ตัวคุณก๊อฟเองก็ตกใจครับเอ้าแล้วลุงพันธ์ล่ะแกหายไปไหน พ่อกับแม่ก็บอกมาครับว่าลุงพันธ์เนี่ยไม่อยู่แล้ว ตอนแรกตัวคุณก๊อฟก็ตกใจครับนึกว่าลุงพันธ์แกเสียชีวิตไปแล้วและกลายเป็นบ้านร้างอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าพ่อกับแม่ก็เล่าให้ฟังอีกครับว่า ไม่ใช่ลุงพันธ์แกไม่ได้เสียชีวิต แกย้ายกลับเข้ามาอยู่กับลูกสาวของแกที่อยู่ในหมู่บ้านนี่แล้ว คุณก๊อฟก็ตกใจครับงงไปหมดเอ้า ก็เป็นคนชอบความสันโดษอยู่แบบนั้นมาเป็นสิบสิบปีแล้วทำไมอยู่ๆตัดสินใจย้ายกลับเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ก็ ไม่ได้เล่าอะไรเพิ่มเติมครับก็บอกว่าไม่รู้แค่นั้นแหละ รู้แต่ว่ามันจะมีเสียงแบบเนี้ยประจำเลยชาวบ้านในละแวกเนี้ยไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ละไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็บอกคุณก๊อฟแค่นี้ครับ ตัวคุณก๊อฟก็ ได้ยินแล้วก็ปล่อยผ่านไปครับ แต่พอสายวันนั้นครับตัวเองเนี่ยด้วยความที่ก็รู้จักลุงพันธุ์อยู่ในระดับหนึ่งละ ลูกสาวลุงพันธุ์ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็รู้จักกันก็เป็นเพื่อนในหมู่บ้านกันนี่แหละ คาใจครับตัดสินใจเนี่ยถามพ่อกับแม่ว่าบ้านอยู่ไหน บ้านลุงพันธุ์เนี่ยอยู่ไหน แล้วก็ปั่นจักรยานไปหาเลยครับถามดื้อๆเลยตัวเองคาใจได้ยินเสียงเมื่อคืน พอไปถึงบ้านของลุงพันธุ์ครับก็เจอกับลุงพันธุ์พอดี ก็เข้าไปพูดคุยกันอยู่พักหนึ่งครับแล้วก็ถามเข้าเรื่องทันทีครับ ตัวคุณก๊อฟก็ถามกับลุงพันธุ์ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆถึงย้ายกลับเข้ามาอยู่บ้านของลูกสาวทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยอยู่ตรงนั้นมานานมากแล้วแท้ๆลุงพันธุ์ก็ เล่าให้ฟังครับว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ไม่นานมานี่เองอาจจะไม่ถึงปีหนึ่งดีด้วยซ้ำ ก็คือตอนนั้นแกก็ใช้ชีวิตตามปกติครับ เช้ามาก็เอาของไปให้พ่อค้าแม่ค้าเย็นมาก็ไปซื้อกับข้าว ก็ทำแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยๆครับ จนอยู่ดีวันดีคืนดีครับก็มีเพื่อนของแกครับมาจากต่างจังหวัดเพื่อนในสมัยวัยเรียนเนี่ยครับตอนเด็กๆเลยไม่เจอกันนานมาก ก็มาเจอกันครับ คุยกันไปคุยกันมาลุงพันธุ์ก็เล่าเรื่องส่วนตัวให้เพื่อนฟังครับ เพื่อนคนนี้ครับอยู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าลุงพันธุ์เนี่ยไปอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้คนเดียว มันอันตรายอาจจะมีของอาจจะมีผีสางนางไม้อะไรก็ตามเนี่ยเข้ามาก่อกวนได้หรือเปล่า แล้วเพื่อนก็เอาเครื่องรางอย่างหนึ่งครับให้ลุงพันธุ์ซึ่งตัวลุงพันธุ์เองก็ไม่รู้ครับว่ามันคืออะไรมันจะเป็นก้อนลักษณะเหมือนดินเหนียวแข็งๆเนี่ยแห้งจนแข็งละเป็นก้อนปั้นเป็นทรงรียาวๆครับเหมือนแท่งอะไรสักแท่งหนึ่งแหละ แล้วก็มีสายสิญจน์พันอยู่ตัวลุงพันธุ์ก็ ไม่ได้เชื่อเรื่องราวอะไรพวกนี้นะครับแต่ด้วยความที่เป็นเพื่อนของตัวเองครับก็รับมาครับ กลัวว่าจะเสียน้ำใจกัน จากนั้นก็พูดคุยกันต่อครับจนเพื่อนเนี่ยลากลับบ้านไป ตัวลุงพันธุ์ครับก็กลับมาที่บ้านของตัวเองเอาเครื่องรางเนี่ยไปวางไว้บนโต๊ะบนอะไรสูงๆเนี่ยครับก็ใช้ชีวิตตามปกติ แล้วอยู่ๆในคืนแรกครับ หลังจากที่เครื่องรางเนี่ยเข้ามาถึงในบ้านเนี่ย ลุงพันธุ์ก็ได้ยินเสียงครับ เป็นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นครับของผู้หญิง ตัวลุงพันเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาในเวลากลางคืนเนี่ยแหละมองหาต้นตอของเสียงครับ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอครับ สุดท้ายก็เลยไม่สนใจกลับมาหลับลงไป จากนั้นก็ใช้ชีวิตตามปกติครับอีกหนึ่งวันก็เอาของไปให้พ่อค้าตอนเย็นไปซื้อของกลับมาทำกินนู่นนี่นั่นจนถึงเวลากลางคืนครับหลับไปละ อีกแล้วครับวันนี้ได้ยินเสียง แต่ไม่ใช่เสียงร้องไห้ครับ เป็นเสียงเหมือนคนคุยกันซุบซิบซุบซิบเสียงดังบ้างเบาบ้างแว่วแววมาไกลบ้างเหมือนใกล้บ้างใกล้เนี่ยใกล้ชนิดที่ว่าเหมือนอยู่ในห้องมาคุยกันข้างเตียงลุงพันเลย ตัวแกเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ มองหาไปรอบๆครับดูบริเวณรอบบ้านก็ไม่เจอต้นตอของเสียงครับ ก็เป็นวันที่สองละตัวแกเองก็เริ่มรู้สึกใจคอไม่ดี แต่ก็พยายามไม่คิดอะไรครับข่มตาหลับไปทั้งๆที่ยังได้ยินเสียงอยู่งั้นแหละ จากนั้นครับเหตุการณ์ก็วนเหมือนเดิมครับวันที่สามเอ่ยวันที่สี่เอ่ย มันก็วนเวียนอยู่แบบนี้ได้ยินเสียงทุกวันในแต่ละวันเนี่ยเสียงไม่ซ้ำกันบางทีเป็นผู้ชายบางทีเป็นผู้หญิง ขอความช่วยเหลือบ้าง ร้องไห้บ้าง โวยวายบ้างพูดคุยบ้าง มันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆครับ ตัวลุงพันเองก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงครับแต่คิดได้อย่างหนึ่งคือว่าวันที่เอาของมาจากเพื่อนเนี่ย แล้วมันเจอเหตุการณ์แบบนี้พอดีเลยก็โยงครับตัวเองก็โยงเลยว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเครื่องรางของขลังชิ้นนี้แหละอาจจะเป็นตัวเรียกผีหรือเปล่า จากนั้นลุงพันครับก็ตัดสินใจโทรไปหาเพื่อนคนนี้ครับ ปรากฏว่าโทรยังไงก็โทรไม่ติดครับ เขาไม่ยอมรับหรือว่าอะไรไม่รู้ครับเบอร์อาจจะเปลี่ยนไปแล้วหรือว่ายังไงก็ไม่แน่ใจ จนท้ายที่สุดครับไม่รู้จะทำยังไงตัดสินใจเอาไอ้เครื่องรางนะครับ ไปโยนทิ้งครับ ตัวเองก็เดินจากบ้านตัวเองเนี่ยเข้าไปฝั่งนาเนี่ยครับเดินไปจนสุดครับจนเป็นภูเขา ก็ไปโยนทิ้งข้างทาง แล้วก็กลับมานอน ปรากฏว่า คืนนั้นเองครับตัวแกเองก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรครับ หลับลงไปครับ ไม่รู้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ จนได้ยินเสียงเหมือนเสียงเคาะครับคราวนี้ไม่ได้ยินเสียงพูดคุยครับแต่เป็นเสียงเคาะ กำแพงบ้าน ตัวแกเองก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับว่าได้ยินเสียงเคาะเฮ้ยมันมาจากไหนวะ เสียงเคาะในที่เนี้ยมันดังวนไปรอบๆบ้านของลุงพันธุ์ครับ ตัวลุงพันธุ์ครับก็อยู่คนเดียวมานานครับ ใจหนึ่งก็เชื่อใจหนึ่งก็ไม่เชื่อ ใจหนึ่งก็กลัวใจหนึ่งก็ไม่กลัวครับครึ่งครึ่งกำกำกึ่งกึ่ง ตัดสินใจครับเปิดประตูบ้านออกไปเนี่ยมองหาต้นตอของเสียงครับ ก็ไม่เจออะไรครับ หายังไงก็หาไม่เจอ พอเดินกลับเข้ามาในบ้านครับ ปรากฏว่าไอ้เครื่องรางเนี่ยมันกลับมาอยู่ที่เดิมที่ลุงพันธุ์เอามาวางครับ ตัวเขาเองก็ตกใจอย่างมากครับก็เดินเข้าไปหยิบขึ้นมาครับ ในจังหวะที่ลุงพันธ์เนี่ยหยิบเครื่องรางอันนี้ขึ้นมาครับ อยู่ๆก็ได้ยินเสียงจากด้านข้างครับ ข้างซ้ายของลุงพันธ์เนี่ย เป็นเสียงของผู้หญิงพูดขึ้นมาครับว่า มึงอย่าเอาไปทิ้งอีก ตัวลุงพันธ์ตกใจครับหันไปดู ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งครับท่าทางโทรมๆเลย ตาโตถลึงมองจ้องมาที่ลุงพันธ์ ผมเผ้า ฟูครับยุ่งเหยิงไปหมด แถมตามเนื้อตัวมีแต่รอยช้ำรอยเลือดครับ ตัวลุงพันธ์บอกว่าภาพนี้มันติดตาลุงพันธ์มากครับณตอนนั้นเนี่ยตัวแกเองตกใจมากครับ สิ่งที่แกทำคือตะโกนร้องลั่นเลยครับ แล้วก็วิ่งออกจากบ้านครับเหมือนตะเลิดครับวิ่งไปทางบ้านคนเยอะๆนั่นแหละแต่มันมืดครับด้วยความที่มันเป็นทุ่งนาแหละแม้จะไม่ได้ไกลจากถนนจากบ้านคนอื่นมากนักแต่มันก็มืดแกก็วิ่งครับวิ่งลุยนาลุยคันนาวิ่งไปเรื่อยครับร้องเสียงดัง จนชาวบ้านในละแวกนั้นครับก็ตื่นครับมาเจอใส่บางคนก็ยังไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็ออกมาหาลุงพันธุ์ครับมาช่วยจับกันไว้ครับกลัวว่าลุงพันธุ์จะเตลิดไปไกล พอจับกันได้เสร็จปุ๊บก็เอาลุงพันธุ์มานั่งสงบสติครับ แล้วก็พูดคุยกันเกิดอะไรขึ้นยังไงลุงพันธุ์ก็เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟังครับ ทุกคนเองก็แปลกใจครับ ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆเหรอ หลังจากนั้นเองครับตัวลุงพันธุ์เนี่ย ก็ไม่กลับครับไปที่บ้านหลังนั้นอีกเลยไม่ยอมกลับครับทำยังไงก็ไม่ยอมกลับตัวเองเนี่ยไปอยู่ที่บ้านของลูกสาว แล้วก็แม้กระทั่งของที่อยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ย ก็ยังให้ลูกสาวเนี่ย มาขนให้ในช่วงเวลากลางวันครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับลุงพันธุ์ ชาวบ้านเองก็พูดกันปากต่อปากครับเชื่อกันบ้างไม่เชื่อกันบ้าง แต่หลังจากนั้นไม่นานครับก็เริ่มมีคนได้ยินเสียงครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านที่ไปหาอึ่งหากบอะไรแบบนี้ครับในช่วงเวลากลางคืน ใครที่เข้าไปใกล้บริเวณนั้นเนี่ย บ้านของลุงพันธุ์เนี่ยก็จะได้ยินเสียงครับ จนเรื่องเนี้ยมันถูกเล่ากันให้หนักขึ้นหนักขึ้นความเชื่อมันก็มากขึ้นมากขึ้นครับ จนท้ายที่สุดครับก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้นครับในเวลากลางคืนอีกเลย แล้วก็ทุกวันเนี้ยยังมีคนได้ยินเสียงครับ เสียงที่มันไม่เคยซ้ำกันเนี่ยครับ เสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงเสียงเด็ก เสียงคนแก่เสียงร้องไห้เสียงขอความช่วยเหลือ เสียงตะโกนโวยวายเสียงพูดคุย แต่มันก็จะไม่ได้มาบ่อยทุกวันนะครับนานๆทีมันก็จะมาบ้าง ซึ่งมันมาจับจังหวะที่คุณก๊อฟ กลับมาแล้วได้ยินพอดี จึงเป็นเหตุให้พ่อและแม่ของคุณก๊อฟครับ บอกให้เขาไปนอนพักไม่อยากให้ไปยุ่งครับ เพราะคิดว่า ถ้าเข้าไปที่บ้านหลังนั้นน่ะ ต้องเจอดี อย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีเรื่องผีอยากจะฟังอยากจะแนะนำก็นำเสนอส่งมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับเรื่องสยองในห้องมืด